ทราบไหมครับว่าที่ Microsoft Teams ครับมันมีฟังก์ชันอยู่ตัวหนึ่งครับมันชื่อว่า Virtual Agent เป็นบอทที่มาช่วยช่างในการตอบคำถามครับเรื่องต่างๆ เรื่องของการอัปเดต status นะครับแล้วก็ช่วยนะครับในส่วนของผู้แจ้งด้วยนะครับเราสามารถถามกี่ครั้งก็ได้นะครับถามไปได้เรื่อยๆครับมันไม่เบื่อนะครับ สวัสดีครับผมเสกสรรนะครับจาก Fusion Solution นะครับมาในเรื่องของ trick นะครับการใช้งานเกี่ยวกับ 365 อีกแล้วนะครับตัว 365 ครับมันมี trick ซ่อนเร้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตัวหนึ่งที่เราเริ่มใช้บ่อยคืออะไรครับ Microsoft Teams นะครับเราเริ่มคุ้นเคยแล้วนะครับเราเคยแชทไหมแชทกับเพื่อนผ่าน Microsoft Teams นะครับแชทกับเพื่อนในบริษัทผ่าน Microsoft Teams นะครับเรื่องพวกนี้เริ่มเป็นที่คุ้นเคยละทราบไหมครับว่าที่ Microsoft Teams ครับมันมีฟังก์ชันอยู่ตัวหนึ่งครับมันชื่อว่า Virtual Agent Virtual Agent นะครับมันคือเครื่องมือนะครับที่เป็นตัวเครื่องมือในการสร้างบอทนะครับมาช่วยนะครับในการทำงานของเรานะครับผมยกตัวอย่างนี้นะครับสมมติว่าเราบริษัทเราเป็นบริษัทที่เป็นงานช่างนะครับงาน support ต่างๆเหตุการณ์จะเป็นอย่างนี้ครับ เราบอกว่าต่อไปนะคนที่จะส่งเรื่องเนี่ยคุณแจ้งผ่านที่ทีมได้เลยนะครับเราจะมีบอทครับที่เรียกว่า Virtual Agent นะครับเขาคอยรับเรื่องให้นะครับตัวรับเรื่องนะครับเวลาเราแจ้งปุ๊บนะบอทมันก็จะคอยถามครับเช่นรายละเอียดต่างๆที่ทีมช่างต้องการนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของลักษณะปัญหานะครับจุดที่เกิดปัญหานะครับความเดือดร้อนของเรารายละเอียดเป็นยังไงก็ใส่ไปเลยครับพอ Virtual Agent นะรับเรื่องให้นะครับระบบก็จะส่งเรื่องครับไปหาบริษัทให้นะครับอันนี้มันส่งเรื่องอัตโนมัติเลยนะครับพอมันส่งเรื่องไปปุ๊บนะครับสิ่งที่ ทีมช่างนะครับเขาเนี่ยก็อัปเดตใช่ไหมก็มีการบันทึกครับโอเคเขารับเรื่องแล้วนะตอนนี้อะไรก็ว่าไป message ที่ทีมช่างนะครับเวลาเขากดรับเรื่องนะครับมันจะส่งนะครับจากช่างครับไปหาที่ Microsoft Teams ให้กับคุณเลยนะครับทำให้อะไรเราได้ message ตรงเลยนะครับจากช่างโดยที่เราไม่ต้องไปถามครับว่าเป็นไงช่างรับเรื่องแล้วหรือยังไม่ต้องเลยนะครับระบบมันจัดการให้เสร็จเลยถัดมานะครับเวลาที่รับเรื่องเสร็จแล้วครับเรามักจะคนแจ้งปัญหามักจะเป็นไงครับมักจะบอกว่าเฮ้ยอยากรู้เมื่อไหร่ช่างจะมานะครับนะครับเรามักถามว่า ทักช่างไปใช่ไหมครับเมื่อไหร่ช่างจะมาคะ เป็นปกติช่างก็ต้องแบบไงเสียเวลาตอบนะครับแล้วก็ลักษณะก็วนเวียนวนเวียนนะครับเราสามารถเอา Virtual Agent นะมาช่วยตอบแทนได้นะครับเราบอกว่าถามไปที่ Virtual Agent ครับบอกว่า job ฉันเป็นยังไงนะครับ Virtual Agent เนี่ยมันจะเข้าไปเช็คจาก Database ครับในส่วนของช่างนะแล้วก็ดึง status ล่าสุดกลับมาให้ นะครับเช่นอะไรครับช่างบอกว่าเฮ้ยตอนนี้กำลังรอของอยู่นะครับมันเวลาเราเช็คถามไปครับระบบนะมันก็จะดึง message ที่บอกว่าตอนนี้กำลังรอของอยู่ นะครับเราสามารถถามกี่ครั้งก็ได้นะครับถามไปได้เรื่อยๆครับมันไม่เบื่อนะครับ เป็นบอทที่มาช่วยช่างในการตอบคำถามครับเรื่องต่างๆ เรื่องของการอัปเดต status นะครับแล้วก็ช่วยนะครับในส่วนของผู้แจ้งด้วยนะครับเพราะผู้แจ้งสามารถถามได้ตลอดเวลานะครับอันนี้คือ Virtual Agent แล้วผมอยากบอกข่าวดีครับว่า Virtual Agent ของ Microsoft นะครับที่มากับทีมเนี่ยเขาใช้ฟรีครับผมคุณลองไปใช้ดูได้เลยนะครับมันไม่ได้เสียตังค์เลยครับอันนี้อยากฝากไว้นะครับวันนี้นะครับกับเทคนิคของ Microsoft Teams ก็ประมาณนี้นะครับคิดว่ามีประโยชน์กับทุกท่านนะครับไปลองใช้ดูนะครับขอบคุณครับ